ชีวิตคริสเตียนทุกคน เป็นบ้านของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเราทุกคน ชีวิตของเราเป็นดังบ้านของพระเจ้า พระองค์ย่อมปรารถนาจะอยู่ในบ้านที่สะอาด บ้านที่เป็นระบบระเบียบ ที่ที่ เราให้เกียรติพระองค์ และเราเชิญพระองค์ ครอบครองบ้านหลังนี้ ก็คือชีวิตของเรา การเป็นคริสเตียนที่แท้จริง คือการให้พระคริสต์เป็นองค์จอมเจ้านายในชีวิต เราเชิญพระวิญญาณพระเจ้า เข้ามาประทับอยู่ภายในเรา เรายอมให้พระองค์เป็นองค์จอมเจ้านาย เราทำตาม แผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าต้องการบ้านที่สะอาด นี่คือสิ่งที่ พระวิญญาณพระเจ้าอยากจะพูดกับเราในเช้านี้ บ้านที่สะอาด บ้านที่เป็นระบบระเบียบ บ้านที่น่าดูน่าชม บ้านที่มีสง่าราศี ขอให้เราเป็นดังบ้านของพระเจ้า ให้ชีวิตของเรา เป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้า ขอให้บ้านของเรา เป็นบ้านที่สะอาด ให้ชีวิตของเรา ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ชีวิตที่น่าดูน่าชม ชีวิตที่มีระบบระเบียบ ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ หลายครั้งเราลืมไปพระองค์เจ้าค่ะ ว่าเราคือที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และหลายครั้งชีวิตของเราอาจจะไม่น่าดูน่าชม เราอาจจะ ไม่ได้ดูแล ร่างกายของเราอย่างดี และเราอาจจะไม่ได้ระวังรักษาจิตใจของเรา ให้บริสุทธิ์ ข้าแต่พระเจ้าลูกขอเช้าวันนี้ที่พระองค์จะทรงเข้ามา ขอพระวิญญาณปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของเรา ขอพระองค์ทรงสร้างเราใหม่ ขอพระองค์ทรงชำระเรา เพื่อเราจะเป็นบ้านของพระเจ้าที่สะอาด บ้านที่มีระบบระเบียบ บ้านที่ให้เกียรติพระเจ้า ให้เรามีชีวิตเช่นนั้น ชีวิตที่เราให้เกียรติพระเจ้า ชีวิตที่เราจะดำเนินชีวิตที่ รักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ ไม่ให้บาปเข้ามา ไม่ร่วมประเวณีกับความบาป ไม่นอกใจพระเจ้า แต่ชีวิตของเราจะเป็นที่ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกคลุมอยู่เหนือเรา และขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้ ให้ชีวิตของเรา ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าจริงๆด้วยกำลังที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา เราไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังของเราเอง แต่โดยกำลังที่มาจากพระเจ้าเราจะกลายเป็นคนใหม่ เราจะกลายเป็นคนที่มีชัยชนะ เราจะกลายเป็นคนที่ ไม่พูดโกหก ไม่พูดมากไร้สาระ ไม่ซุบซิบนินทา ไม่โจมตีคนอื่น แต่เราจะมีบุคลิกลักษณะของความเป็นพระเจ้า เมื่อเรายอมต่อพระวิญญาณ พระวิญญาณเข้ามาในชีวิตของเรา เราก็จะเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้น และเวลาที่จะพิสูจน์ ว่าชีวิตของเราได้ถูกครอบครองโดยพระเจ้าหรือไม่ ก็คือในเวลาที่เราจะต้องเผชิญกับ สถานการณ์บางอย่างที่ไม่ถูกใจเรา ที่เราอาจจะ ไม่ชอบใจ เราตอบสนองในสถานการณ์อย่างนั้นอย่างไร ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ประทานกำลังและชัยชนะให้กับเรา เราอยากเป็น สถานที่ในชีวิตของเรา ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ให้พระวิญญาณทรงอยู่ในเรา ด้วยความชื่นชมยินดีในพระทัยของพระองค์เพราะเราได้ให้เกียรติพระองค์เราระมัดระวังคำพูด เราระมัดระวังการดำเนินชีวิตเรารักษาชีวิตของเราให้สะอาดเราดำเนินชีวิตที่มีระบบระเบียบ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดขอทรงเคลื่อนไหว พระเจ้าสิ่งใดที่มันไม่ถูกต้องในชีวิตของเรา ข้าพระองค์ยอมให้พระองค์ขยับ ปรับเปลี่ยน ความคิดที่ไม่ถูกต้อง ในพระนามพระเยซู ขอไฟของพระเจ้ามาเผาแกลบเหล่านั้น ท่าทีแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้องขอไฟของพระเจ้าเผามันออกไปจากชีวิตของเรา สิ่งใดก็ตามที่จะทำให้ชีวิตของเราไม่สามารถที่จะถวายเกียรติแด่องค์พระคริสต์ได้ ขอพระองค์เผามันออกไปจากชีวิตของเรา ธรรมชาติของบาป ซึ่งเรามีกันอยู่ทุกคน ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เปลี่ยน ขอพระองค์เผามันออกไปมันเป็นแกลบ มันเป็นสิ่งที่ อยู่ในมนุษย์ แต่มันไม่เคย ก่อหรือสร้างสิ่งดีใดๆเลย จากสิ่งเหล่านั้นมันกลับทำให้ชีวิตของเรานั้น ต้องพบกับปัญหามากมาย เราขัดใจขัดเคืองใจกับคนอื่นก็เพราะธรรมชาติบาปของเรา เราตอบสนองผิดก็เพราะธรรมชาติบาปของเรา ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ยินดีและยินยอมที่จะให้พระองค์เข้ามาในชีวิต เพื่อเราจะเป็น บุคคล ที่พระเจ้าอยากมีความสัมพันธ์ด้วย พระองค์พูดกับเราบอกความลับของพระองค์กับเรา สำแดงความล้ำลึกกับเรา เราจะถ่อมใจต่อพระเจ้า และเมื่อพระองค์ทรงเตือนเรา เราสัญญาว่าเราจะตัดใจใหม่ ไม่ดื้อดึง ตัวเราเอง จะเป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะมีหัวใจที่สะอาด แรงจูงใจของเราในการทำสิ่งต่างๆ จะเป็นแรงจูงใจที่ถูกต้อง พระเจ้ามีพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ที่สามารถจัดระบบระเบียบในชีวิตของเราให้ความคิดของเราถูกต้องให้ท่าทีแรงจูงใจของเราถูกต้องและมีผลต่อการดำเนินชีวิตและการกระทำ พระเจ้าเมื่อเราตอบสนองอย่างถูกต้องเมื่อเราทำอย่างถูกต้อง เราจะมีปัญหากับคนอื่นน้อยลง เราจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น จะไม่เกิดปัญหายุ่งยากเกิดขึ้นและทำให้พระเจ้าเสื่อมพระเกียรติ ขอพระเจ้าทรงเทพระวิญญาณของพระองค์ลงมา เราจะไม่เย่อหยิ่ง ขอพระวิญญาณแห่งความถ่อมใจ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ เทลงมาในชีวิตของเรา ขอฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่ทำให้เรามีชัยชนะเหนือบาป เหนือธรรมชาตินิสัยบาปของเรา ขอทรงใช้เราออกไป ขอทรงให้ชีวิตของเราได้อยู่ในโลกนี้เป็นเกลือเป็นแสงสว่าง เป็นพระพรต่อคนอื่น อยู่เพื่อพระเจ้า ข้าพระองค์จะไม่สร้างสิ่งหนึ่ง และใช้เท้าของข้าพระองค์หรือปากของข้าพระองค์ที่จะเหยียบย่ำสิ่งนั้นให้มันพังทลายไป ข้าพระองค์จะไม่ก่อมันขึ้นและทำลายมันด้วย การตอบสนอง การตัดสินใจ ของข้าพระองค์เอง เมื่อข้าพระองค์กำลังก่อการงานที่ข้าพระองค์จะได้สรรเสริญและถวายเกียรติแด่พระเจ้าข้าพระองค์จะไม่ทำลายสิ่งนั้น พี่น้องสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระวิญญาณ ทรงพูดในขณะที่ข้าพเจ้ากำลังอธิษฐาน บางคน พูดถึงพระเจ้ายกย่องสรรเสริญพระเจ้าพูดถึงสิ่งดี พูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพูดถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงทำ แต่ในเวลาต่อมา เพราะการประพฤติของเขาการดำเนินชีวิตของเขาการตอบสนองของเขา กลับเหยียบย่ำพระเกียรติของพระเจ้าด้วยชีวิตของเขาเอง จนทำให้คนรอบข้างนั้นดูหมิ่นพระเจ้าเพราะชีวิตของเขา พระเจ้าอยากจะหนุนใจเรา อย่าทำลายสิ่งที่เราได้ก่อขึ้นมา จงอดทน จงเข้มแข็งในวันแห่งความยากลำบาก จงยึดมั่น อยู่ในสิ่งที่ท่านได้ก่อร่างสร้างขึ้นแล้ว ด้วยความเชื่อความศรัทธา ที่ท่านมีต่อพระเจ้า อย่านำตัวเองเข้าไปสู่การทดลอง อย่าตกลงในการทดลอง ขอพระองค์ทรงช่วยเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์สารภาพกับพระองค์ว่าเราอ่อนกำลัง ตัวข้าพระองค์เองก็อ่อนกำลัง หลายครั้งเราประกาศข่าวประเสริฐ ใครๆก็รู้ว่าเราเป็นคริสเตียน แต่การดำเนินชีวิตของเรากลับเหยียบย่ำพระเกียรติของพระเจ้า เราพูด และเราก็เป็นผู้ที่ทำลายมัน ไม่ใช่คนที่ไม่เชื่อ ที่ทำลายพระเกียรติของพระเจ้าแต่เป็นลูกๆของพระเจ้า ที่เป็นผู้ที่ทำลายพระเกียรติของพระเจ้า ด้วยชีวิตของเขา ข้าแต่พระเจ้าลูกขอ สารภาพบาปขอพระองค์อภัย ในสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดลงไป ลูกรู้ว่าเราอ่อนกำลัง แต่เราปรารถนาจริงๆนับจากวันนี้เป็นต้นไป ชีวิตของเราจะมีกำลังมากขึ้น อดทนมากขึ้น ยับยั้งชั่งใจ มีความอดทนอดกลั้น มีการรู้จักบังคับใจตนเอง ที่เราจะไม่ทำให้พระเจ้า ถูกทำลายพระเกียรติ เพราะเหตุชีวิตของเราเอง ขอพระองค์ประทานกำลังให้กับเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเช้าวันนี้ ให้เรามีกำลังที่เข้มแข็งที่มาจากพระเจ้า ขอพระเกียรติทั้งสิ้น เพื่อเราจะได้ถวายเกียรติแด่พระองค์จริงๆ พระเกียรติทั้งหมดเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอทรงช่วยเราในเช้าวันนี้ ขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้า ในนามพระเยซู เอเมน